เปิดคลิปในรถอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีภารกิจตามหาน้องหมีเนย พี่มิวบอกว่าอยาก
สวัสดีค่ะ มาหมีค่ะ เป็นน้องมีน้องมีเนยค่ะ
บอกว่าอยากมา เห็นว่าน้องหมีเนยเซ็นสัญญากับ ผู้พัน
KFC เพราะว่าปีกไก่ เพราะว่ามือน้องเป็นไก่ทอด
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เจอน้องแล้ว เจอน้องแล้ว พี่มิวพี่มิว พี่มิวมานี่ก่อน
คืออะไร
สตรอเบอรี่
ไอศครีม
สตรอเบอรี่พาย
ต้องสั่งแยกกันต้องสั่งแยกกันแยกเคาน์เตอร์ค่ะ แต่ว่ากินด้วยกันในร้านน่ะได้
อ๋อ โอเค
ลองไหม
ไม่ไม่ไม่
เขาบอกว่าต่อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าอยากได้สติกเกอร์ของน้องมีเนยนะ ให้ซื้ออิ่มคุ้มคูณสอง แล้วก็มี พอใจนักเก็ต
โอ้ งั้นซื้อทั้งสองอย่างเลยไหม
ไม่
พี่มิว อยากได้
สนับสนุนเท่าที่เราจะเป็นเล็ก เราจะต้องอดทน
ไม่เอาเอาสักอันหนึ่ง
เออ
เอาฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเอาสักอัน
听好多遍，小情歌都没得我们甜。咖啡是加菲的甜甜圈，咖啡喝惯了换你选。蓝色的天，被青色多印颗新照片，要平和我们在最亮眼，幽暗的银河为你。
ไม่ได้อยากพาน้องมากิน ไม่ได้เลย อืม ร้านเต้เย็น
โทรยังไง
เรามากินข้าวนั่นแหละปะ
นี่มีภูมิใจมาก สามสองห้า
น้อยสุด
สามร้อย ยี่สิบห้า
แต่ว่าถ้าเราไปทำเป็น gift shop ก็คงจะค่อนข้าง ก็พอประมาณนี้แหละ
แต่เป็น gift shop เราก็ตัดช็อตกินนี่แหละ เราก็ตัดช็อตที่ว่าเราไปถ่าย
อืม อันนี้ก็โอเคแล้วปะ ใช่ไหม อืม รู้พูด
มันคืออเมริกาโน่สโล
อืม จะหวานนะ
คิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าไก่
เอาเลย
ชอบแบบกรอบๆมากกว่า
ถ่ายรูปไหม ถ่ายเขาเขาเขากำลังจะถ่าย
เอาลองนี้ลองนี้
ถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้ อืมไม่ได้
อันนี้เอาไปทำอะไร
ไม่
จะบอกเขาหน่อยว่าอ๋อนี่เอาไปทำอะไร
อืม
เอาไปทำอะไรคะคุณพี่
ไปเก็บสะสม
เอากรอบไหมล่ะเดี๋ยวหนูจะพาเข้าร้านเครื่องเขียน
ไม่อินกับกรอบเนี่ยเอาไปใส่แบบหลังเคสโทรศัพท์
ไม่ไม่มันเหมือนมากับตัวการ์ดอะทั้งการ์ดเลยอะ
ไม่
หนูชอบการใส่กรอบรูปมากกว่านะ
ชอบเวลาเห็นถ้าใส่กรอบรูปบางทีเราไม่เห็นแต่ถ้าเกิด
ก็ตั้ง
ใส่ไว้ตามสิ่งที่เรามองเห็นอยู่แล้วเช่นโทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าอะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเอ้ยมีนะเรามีอันเนี้ยเราไม่ลืมอ่ะอันเนี้ยเห็น มันก็ได้อุดน้องก็พอใจแล้ว ปกติถ้าเกิดน้องสาวอะถ้าเกิดไอ้ดิวอะจะ มากิน kfc อ่ะเราก็จะบ่นว่าทำไมต้องกินแพงไก่ทอดข้างนอกมันก็ราคาเท่านั้นเท่านี้แต่เรากินด้วยอยู่นะแต่ว่ารอบนี้เราตั้งใจมาแล้วก็เพื่อน้องเลย
หนูชอบแบบใส่กรอบรูปอะพี่แล้วก็ให้เห็นในร่างหนูเนาะ
อืม
อืมหนูอยากใส่กรอบรูปเหมือนข้างหลังอะ หนูชอบแบบเวลาแบบผนังบ้านบ้านอะที่มันมีอะไรห้อยๆอะชอบนะแต่ว่าพอพี่ตีอะใส่ไม่ได้ มันใส่กรอบรูปไม่ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ตีไม่ชอบให้ใส่ผนัง แล้วหนูก็ลองคิดอยู่ว่าหนูอะจะทำยังไงดีหนูอยากใส่กรอบรูปในห้องเราอะ ห้อยห้อยไว้อะ เออรูปภาพที่หนูระบายสีไปอะก็อยากใส่ขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันเป็นภาพแรกที่หนูทำคลิปเกี่ยวกับรูปภาพ แต่เก็บไว้ว่าเป็นความทรงจำคืออยากอัดใส่กรอบรูปเลยอะหรือไม่ก็ เอาไปน้องเอาน้องไปอัดอยู่ตอนนี้กำลังหาวิธีอัดอยู่แล้วก็ ห้อยน้องไว้
พอไหม จะได้ไม่ยาว